มาแล้วครับผมสุดหล่อของเรา เสียท็อปจัดให้นะครับทีมงานไร่พักจิรา คิวสุดท้ายคิวสุดท้ายครับผม สุดหล่อ สุดหล่อนี่น่าจะไปเปิดแปลงใหม่นะครับเพราะว่าเหลือนิดเดียว ครับผมเดี๋ยวมาดูร็อกกี้ลองอ้อยกันบ้างนะครับ P11 320 แรงม้าเกียร์อีตัน เกียร์อีตันไงวะท่าน เพื่อนแหละเสียง ญี่ปุ่น โอ้งามงามงามครับนี่สุดยอดสุดยอด โอ้คือไงแท้ ถึงคิวสุดหล่อแล้วครับผมแต่ว่าป๊าด บ่เห็นรถเลยบาทนี่ คือเป็นแนวนี้ ครับผมเดี๋ยวถ่ายคนกลับลำมาก่อนเนาะ เพราะว่ามันไงเสียเหลือเกิน เอาผมน่าจะถอยเอาเลย เพราะว่ามันเหลือหน่อยๆนะครับ แต่ไหนครับเอกลักษณ์ P11 เสียงสิลั่นๆจักหน่อย โอ้ เป่ามาไกลใช่ โอ้รถหล่อเปื้อนหมดแล้ว นะครับอุปสรรค เหลือเศษหน่อยๆแถมมีต้นไม้อีกต่างหาก อาจจะเสียเวลากับรถนิดนึงนะครับหรือว่าก็เสียเวลา ถอย แล้วไปแล้ว โอ้โหสุดหล่ออยู่มุมย้อนแสงนี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยอะ ฮะเสียงถอยเพิ่น คันนี้ของแต่งแท้ญี่ปุ่นทั้งนั้นนะครับผม เนี่ยเสี่ยท็อปเราแต่งรถ สไตล์ญี่ปุ่นนะครับผม ไฟเลี้ยวกับไฟแก้มนี่โอ้ แพงขนาดนะครับเนี่ยกันชนกับแพงหลอดไฟข้างหน้า2หลอดเนี่ยกับแพงนะครับ โอ้โหได้มาดูมุมย้อนแสงซะงั้นครับสุดหล่อเรา เอาผมลุยกันต่อกับทีมงานไร่พักกีฬานะครับ แต่ตอนนี้ฝุ่นนี่ ปลิวมาทางตากล้องแล้ว เอา ลมหมุนอีกตั้งหากบานเอา เรารอกันเลยครับกับคันนี้ ทรงสวยทรงหล่อกระบะสวยมาก โอ้ครับเมกาออกไปแล้ว เวลาถอยมีเสียงคนเว้าพร้อม โอ้โลบาท้ายน่าจะมี2 เมตรกว่านะครับ โอ้น่าจะได้ไปเปิดแปลงใหม่แล้วเนี่ยดูแล้วอ้อยหมดแล้วครับ ไม่เต็ม หลบหน่อยรถกำลังถอย <laughs> แปลเป็นภาษาไทยวะ อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ อันแปลเป็นภาษาไทยก็หลบหน่อยรถกำลังถอย หลบหน่อยรถกำลังถอย ประมาณนี้ เอายังไง โอ้โหย้อนแสง ไม่เห็นสุดหล่อเลยครับ ถังน้ำมันอลูมิเนียมบ่นี่ ถังน้ำมันมิเนียม มันเป็นเลดเด้มิเนียม หล่อจริงๆคันนี้ ไม่มีมุมถ่ายครับ เพราะอ้อยสีแล้วแล้ว แต่บ่เต็มจังไหนเดี๋ยวจังไปตามชม อีกแปลงใหม่เนาะ โอ้คือเขาไปแห้งเลย เสียท็อปเราก็แต่งรถอย่างงามเด้คันนี้ เมื่อก่อนเสียท็อปน่าจะขับคันนี้นะครับ แต่ทุกวันนี้กิจการใหญ่โตแล้วครับ น่าจะไม่ขับแล้ว เอ้า ถอยหน้าถอยหลังเข้าบ้านเนี่ย นะครับรถเครื่องไงมันขับง่ายเด้ เหยียบค่อยๆมันก็ไป รถเครื่องน้อยเหยียบค่อยๆดับซ้ำ โอ้เราหลบเขาล่มกับรถดีกว่า แดด นี่อยู่โฮมรถนี่เฮา เอาไปจ้อย <laughs> เราจะอยู่โฮมสักหน่อย เล่นนี้แต่กล้องจ้อย สงสัยกลัวกล้องหรือเปล่าครับ หลบหน่อยรถกำลังถอย ถ่ายมา10 นาทีเนี่ยยังพาละหันหน้าใส่ตะเวนอยู่ครับคันนี้ อ้อยมันสิเบิดแล้ว อ่ะเดี๋ยวสาไปชมแปลงใหม่เนาะเนาะ หล่อๆอย่างนี้อยู่ด้วยกันยาวๆ มาย่ำได้บริทายรถเพิ่นตะเกีย2 ปีแล้วครับผมเคยรีวิวไป2 ปีแล้วเนาะ แกดูแลรักษารถดีนะเสียท็อปนี่
左へ曲がります。ご注意ください。左へ曲がります。
คัสซี่ยันไม่คัสซี่2 C อยู่นี่ครับ
左へ曲がります。
ใหญ่มาก ใส่มันเบาอยู่ใส่เนี่ยลำโพงมันอยู่เลาะไหน คือบ่เห็น ทางนี้มีแดดอยู่เว้ย ใส่เว้าอยู่เลาะไหนคือบ่เห็นลำโพง นี่ครับมันเหลือหน่อยๆเนี่ย มันก็เลยลำบากจังหน่อยเนาะ โอ้ไง เนี่ยอยู่ทางนี้รอเลยทางนี้ แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอะดิ ดูดิมันปั่นขี้ดินขึ้นอะ เอาครับผมเดี๋ยวจ้องไปชมแปลงใหม่เนาะแปลงนี้มันสิแล้วแล้วครับ มันมีมุมถ่าย อ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ